ทางที่ไม่มีในแผนที่ เวลาประมาณตีสาม อีธานขับรถอยู่ใกล้ลาสเวกัส บนทางหลวงที่ทอดยาวไปในความมืด รอบตัวมีเพียงแสงไฟจากหน้ารถและดวงดาวบนท้องฟ้าที่ดูเหมือนจะใกล้แค่เอื้อม ทุกอย่างดูสงบอย่างไม่น่าเชื่อ จนกระทั่งสายตาของเขาสะดุดกับรถ SUV สีดำสามคันที่ขับอยู่ข้างหน้าเขา ตอนแรกมันก็ดูเหมือนรถทั่วไป แต่เมื่ออีธานมองป้ายทะเบียน เขาก็รู้สึกสะดุดใจกับตัวเลขบนป้ายทะเบียนของรถแต่ละคัน ซึ่งเรียงกันแบบแปลกๆ มีเฉพาะเลขหนึ่งสองสามไม่มีตัวอักษร ไม่มีสัญลักษณ์อะไรนอกจากตัวเลขเหล่านั้น อีธานไม่เคยเห็นป้ายทะเบียนแบบนี้ในลาสเวกัสมาก่อน มันทำให้เขาสงสัยว่าเป็นเพียงความบังเอิญ หรือมีบางอย่างอยู่เบื้องหลัง อีธานพบว่าตัวเองยังขับตามรถของพวกนั้นอยู่ แม้จะไม่ได้ตั้งใจไล่ตาม แต่ทุกครั้งที่พวกนั้นขับรถเปลี่ยนเลนหรือเร่งความเร็ว อีธานก็จะขับตาม มันไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็น มันเหมือนมีแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น ผลักดันให้อีธานติดตามพวกนั้น หลังจากผ่านไปเกือบชั่วโมง รถ SUV ทั้งสามคัน ก็เลี้ยวออกจากถนนหลักพร้อมกัน เส้นทางที่พวกนั้นเข้าไป ดูเหมือนจะไม่มีอยู่ในแผนที่ ไม่มีป้ายบอกทาง และไม่มีไฟถนน มันเป็นเพียงทางดินลูกรัง ที่ตัดผ่านทะเลทราย อีธานลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนตัดสินใจชะลอรถ และมองพวกนั้นจากระยะไกล พวกนั้นขับรถเข้าไปจนถึงกลางเส้นทาง ก่อนจะหยุดรถเรียงกันเป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นพวกนั้นก็ปิดไฟหน้ารถทั้งสามคัน อีธานจอดรถอยู่ไกลๆ กำลังมองดูสถานการณ์ แต่ไม่สามารถเห็นอะไรได้ชัดเจน มันเงียบมากจนอีธานได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้น ทันใดนั้น อีธานสังเกตเห็นเงามืดเคลื่อนไหวอยู่รอบๆรถพวกนั้น อีธานพยายามเพ่งมอง แต่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร มันดูเหมือนคน แต่ก็ดูไม่เหมือนคน เงาเหล่านั้นเคลื่อนไหวเร็วมากราวกับไม่มีแรงโน้มถ่วง และเสียงกระซิบแผ่วเบาก็เริ่มดังขึ้น แม้ว่าอีธานจะอยู่ในรถที่ปิดหน้าต่างทั้งหมด แต่เสียงนั้นกลับดูเหมือนดังอยู่ในหัวของเขาเอง ตอนนั้นอีธานรู้แล้วว่าเขาไม่ควรอยู่นานกว่านี้ ความอยากรู้อยากเห็นของเขากลายเป็นความกลัว อีธานตัดสินใจหักพวงมาลัย และขับรถออกไปจากบริเวณนั้นทันที แต่เมื่อมองกระจกมองหลัง เขาเห็นไฟหน้ารถ SUV คันหนึ่ง เปิดไฟขึ้นแล้วเริ่มขับตามเขามา หัวใจของอีธานเต้นรัวด้วยความกลัว ยิ่งเขาพยายามเร่งเครื่องเร็วขึ้นแค่ไหน รถคันนั้นก็ยังตามเขามาติดๆ ราวกับพยายามบีบให้อีธานขับตกถนน อีธานสูดลมหายใจลึกและพยายามตั้งสติ เขาขับต่อไปจนกระทั่งถึงจุดที่มีแสงไฟจากปั๊มน้ำมัน อีธานตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปจอดที่นั่นโดยไม่คิดอะไรทั้งสิ้น เมื่อจอดรถและมองย้อนกลับไป รถ SUV คันนั้นกลับหายไป ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ อีธานนั่งนิ่งอยู่ในรถ สับสนและหวาดกลัว แต่ก็โล่งใจที่รอดพ้นมาได้ หลังจากนั้น อีธานก็ขับต่อไปจนถึงลาสเวกัส แต่ความรู้สึกที่เหมือนถูกจ้องมองยังคงอยู่กับเขา อีธานไม่กล้ามองกระจกมองหลังอีก และในหัวของเขาก็เต็มไปด้วยคำถามว่าพวกนั้นคือใคร และสิ่งที่เขาเห็นในคืนนั้นคืออะไร เมื่อมาถึงโรงแรม อีธานจอดรถ เดินเข้าไปในล็อบบี้ และพยายามสงบสติอารมณ์ แต่ก่อนจะขึ้นลิฟต์ เขาเหลือบไปมองกระจกประตูด้านหน้าโรงแรม เขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของรถ SUV สีดำคันนั้น จอดอยู่ริมถนน มันจ้องมองมาที่อีธานราวกับไม่เคยหายไปไหน ฝากกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ